วันนี้แต่งตัวธีมอะไรนะเพื่อน มีธีมไหมเหรอ
หนูน้อยหมวกแดง
หนูน้ำหมูแดงแต่เมื่อกี้พอหมุนตัวรู้เลยนะว่าเฮ้ย ช่วงนี้ผอมลงป่ะ
ใช่ ช่วงนี้ควบคุมอาหาร
เหรอแล้วมึงคุมยังไงวะเพื่อน
เราก็แบบกินปริมาณน้อยๆไง
อ๋อกินแค่แบบพอดีแค่พอดีอิ่มอย่างเงี้ยเหรอ
เออกินแค่พอดีใช่ใช่
แล้วโอ้โหหาเวลาพอดีอิ่มน้อยๆมัน หาที่ไหนได้วะ
เอ้า นี่ ครัวตะหลิวจิ๋ว
ครัวตะหลิวจิ๋ว
ใช่
เออแต่ เออแต่จิ๋วจริงว่ะ
ใช่ไหม ทำกินได้จริงด้วย วันนี้จะเสนอเมนู
เมนู
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราทำเองเลยเหรอ
ทำเองเลย
มึงทำกินได้ใช่ปะ
กินได้สิ
กูจะกินได้ใช่ไหม
กินได้ เดี๋ยวเราโปะไข่ให้ด้วย
โปะไข่ด้วย
อ่า ผัดกะเพรา ผัดกะเพราไข่ไข่ดาว เดี๋ยวขั้นแรกเราก็จุดไฟก่อน เอาใส่น้ำมัน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยน้ำมันกระเด็น วางรอไว้ก่อน
เฮ้ย
อืมโอ้ตามลงไป
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวปรุงสักหน่อย
ไม่ลองหมูสุกก่อนนะ
เดี๋ยวสิมันจะได้เข้าเนื้อ
ใส่อะไรบ้างอะ
ใส่น้ำปลาไปก่อน
น้ำปลาสักหน่อยนึง
เออ
อะไรอีกอะไรอีก
เดี๋ยวสิใส่น้ำปลาให้มันเข้าเนื้อไปก่อน สูตรของเราไงเจม
อ๋อ
น้ำปลาเป็นหลัก
น้ำปลาเป็นหลัก
น้ำมันหอยใส่ลงไปอ่ะ
น้ำมันหอย ขออีกแล้วมึงค่าเคาะเก่งจริงๆใบกะเพรา
อ่ะ ใบกะเพราลงไป
ใส่ไปเลย
เออ อย่างนี้
ก็คือผัดอีกหน่อยนึงเอาแค่พอสลบใช่ไหมื
อ ม แล้วนี่อ่ะ
เสร็จแล้ว
เป็นไง น่ากินมะ
แล้วไม่
ผัดกะเพราหมูไข่ดาวของเรา
เออเดี๋ยวควันคือ
หอมกรุ่นมาก
ควัน
ขอซิมนะคะ ขออนุญาตเป่าก่อน
เออ ลองซิมเบิ่งดูร้อนสิเพิ่งขึ้นจากกระทะเมื่อกี้เลย งำเข้าไป
อร่อยจัง
โอ้โห แล้วพูดถึงถ้าเกิดว่าถ้าไม่ไม่ได้ไม่ได้มางานอย่างเงี้ยแต่อยากทำกินที่บ้านทำได้ปะวะ
อืม นี่เขามีแบบเป็นเซตให้ซื้อกลับไปทำกินที่บ้านด้วย
ติดต่อที่ไหนได้อะ
ติดต่อในเพจเลย ครัวตะหลิวจิ๋ว
ครัวตะหลิวจิ๋ว
อืม
ดูตามเพจคือสั่งได้เลย
สำหรับใครที่อยากจะมาที่ร้านจะมาทำที่ร้าน วันนี้อยู่ที่งานโรตารี่เกษตรแฟร์ลพบุรี งานมีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาหกเจ็ดนี้ อ่า มาเจอกันได้นะคะ
อ๋อ
มาเจอกันได้
คืออยากมาทำกิน
มามาผัดกะเพราแข่งกัน มาเปิดแบบเอาลมแบบมาสเตอร์เชฟแข่งกันไปเลย
สู้ไปเลย
สู้ไปเลย